สุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเรื่องอื่นเนี่ยครูคิดว่าดูละเวลาไม่น่าทันครูก็เลยเอามารวมให้เลยอ่ะอันนี้นิดนึงค่ะครูจะให้ทำแค่ห้าข้อก็พอแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแบบฝึกหัดเรื่องอื่นนะคะคำยืมภาษาต่างประเทศค่ะในภาษาไทยเรายืมภาษามาจากต่างประเทศเนี่ยหลายภาษามากแต่ภาษาที่เราชอบนิยมมาใช้กันก็มีภาษาอะไรบ้างคะ ญี่ปุ่นโอ้ญี่ปุ่นนี่โนเลยจ้ะญี่ปุ่นมีแต่ว่าน้อยนะคะที่เรายืมมาใช้เยอะๆเลยคือภาษาอะไรคะ เนี่ยชื่อจริงเราส่วนใหญ่เป็นภาษาอะไร
บาลีสันสกฤต
บาลีสันสกฤตใช่ไหมชื่อไทยนี่แทบไม่ค่อยมีเลยชื่อเล่นก็เป็นภาษาอะไรกันคะส่วนใหญ่อังกฤษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำที่ยืมมาใช้มากก็มีไทยบาเออไทยไม่ต้องยืมบาลีสันสกฤต อังกฤษอะไรอีก
จีน
จีน
เขมร
เขมรถูกต้องนะคะคำเขมรนี่เด็ดมากนะคะเพราะอะไรเราชอบไปว่าเขาเขมรแต่เวลาเรายืมเข้ามาใช้เนี่ยคำของเขาที่เราเอามาใช้นี่สุดยอดมากนะคะเพราะเราชอบยืมมาใช้เป็นคำชั้นสูงนะคะอ่ะทีนี้ก่อนจะมารู้จักภาษาอื่นนะคะเรามาดูลักษณะภาษาไทยก่อนดูตามนี้เลยนะคะภาษาไทยค่ะลักษณะสังเกตแรกเลยจำไว้เลยนะคะสมมติเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นคำไทยแท้ทั้งหมดวิธีการสังเกตอันแรกก็คือต้องสะกดตรงตามมาตราเข้าใจนะตรงตามมาตราเมื่อช่วงเย็นเราเรียนไปละหนึ่งรอบตรงตามมาตราภาษาไทยมีมาตราตัวสะกดแปดมาตรากับบทกับนมยวงใช่ไหมใช้เสียงไหนใช้ตัวนั้นสะกดนะคะเรียกว่าสะกดตรงตามมาตราสองค่ะมักเป็นคำพยางค์เดียวมีความหมายเลยภาษาไทยอ่ะหนึ่งคำมีความหมายเลยสามมีลักษณะนามค่ะสี่ไม่มีตัวการันแน่ๆนะคะถ้ามีไม่ใช่ไทยแน่ๆนิยมควบกล้ำค่ะนิยมควบกล้ำมีคำพ้องรูปพ้องเสียงมีการใช้วรรณยุกต์ภาษาไทยมักจะปรากฏรูปวรรณยุกต์ภาษาบ้านเราอะนะคะมันมีวรรณยุกต์เราก็ต้องใช้โชว์บ้านอื่นเขาบ้างนะคะต่อไปค่ะภาษาเขมร เขมรคือมักจะสะกดด้วยยอผู้หญิงสอเสือรอเรือจอจานลอลิงนะคะมักจะสะกดด้วยตัวเหล่านี้มักเป็นคำแผลงนะคะมีอักษรนำเช่นพะเอิญพะเชิญอะไรพวกนี้เป็นคำแผลงแบบนี้นะคะเดิมถ้ามีคำว่าประนำหน้านะคะจะแผลงเป็นจะแผลงเป็นเป็นเสียงสระอำค่ะนะคะต่อไปนิยมคำควบกล้ำอาครูดอกจันข้อนี้เพราะว่าคำเขมรเนี่ยลักษณะแรกเลยที่ชอบสังเกตคือต้องเป็นคำควบกล้ำและแรงสุดคือภาษาไทยเรายืมมามักจะใช้เป็นคำราชาศัพท์นะคะใช่นั้นเลยตรัสประชวน อะไรอะเสวยเสด็จบรรทม โปรด อะไรอีกอะ ที่เป็นคำราชาศัพท์ส่วนใหญ่ใช่หมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นราชาศัพท์นะคะที่เป็นคำเขมรยืมมาหลายคนชอบคิดว่าการยืมคำภาษาอื่นมา หมายถึงว่าเราเอาคำศัพท์จากภาษาบ้านเขามาใช้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเรายืมลักษณะเด่นของบ้านเขามาใช้อย่างเช่นเขมรนะกล้องกรึ้งกล้องอะไรเงี้ยนะคะมันชอบพูดภาษาเขมรนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นลักษณะเด่นของภาษาเขมรคือคำควบกล้ำเห็นไหมคะครูก็เลยใส่ให้ก่อนคำควบกล้ำส่วนจีนกับอังกฤษรู้สึกไม่มีในนี้นะคะแต่ที่บอกคือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษคือ มันง่ายภาษาจีนเรามักจะรู้เลยคำศัพท์มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรคะ
อาหารการกิน
อาหารการกินเกี๊ยวบะหมี่เต้าหู้ซาลาเปาติ่มซำพวกนี้ใช่ไหมคะเออลักษณะคล้ายภาษาไทยนะแต่เราจะรู้ว่าเป็นภาษาจีนเพราะว่าเวลาออกเสียงมันจะออกเสียงเหมือนเป็นภาษาจีนอยู่แล้วใช่ไหมภาษาอังกฤษก็ง่ายมากเพราะเรามักจะยืมมาใช้เป็นคำทับศัพท์ถูกไหมคะพูดแล้วก็รู้เลยแต่เรื่องนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะคำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ยประเด็นจะมีอยู่สองอย่างหนึ่งเวลาเขียนจะไม่ตรงกับเสียงที่เราออกเซอร์ไอแซคนิวอะไร นิวตันแต่เวลาเขียนเขียนนิวนะคะนิวตันเห็นไหมคะสอบโควต้าแต่เขียนว่าโค
โกตา
ตาเห็นไหมคะอันนี้คือวิธีการออกเสียงนักวอล วอล เวลวอลเล่บอลแต่เวลาเขียนเขียนว่าวอลเลบอลเห็นไหมคะอันนี้คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นข้อสังเกตว่าคำยืมจากภาษาอังกฤษมักจะเขียนไม่ตรงกับเสียงที่ออกอีกกรณีหนึ่งก็คือต้องระวังดีๆว่าคำภาษาอังกฤษบางคำไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าในภาษาไทยมีบัญญัติอยู่แล้วสมมติเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทับศัพท์ จำเป็นไม่จำเป็นถ้ามันจำเป็นแสดงว่าคำนั้นไม่มีภาษาไทยบัญญัติซึ่งภาษาอังกฤษที่ไม่มีไทยบัญญัติคือหนึ่งชื่อคนค่ะชื่อสถานที่ชื่อกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอล บาสเกตบอลพวกนี้ไม่มีภาษาไทยบัญญัติใช่ไหมอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายแฮมเบอร์เกอร์ลาซานญ่าอะไรพวกพิซซ่าเนี่ยไม่มีภาษาไทยบัญญัตินะคะแต่อย่างแอร์อย่างเงี้ยจำเป็นต้องใช้ไหม ไม่ค่ะเพราะว่ามีภาษาไทยบัญญัติคือเครื่องปรับอากาศหมวกกันน็อกเนี่ยคำนี้จำเป็นต้องใช้ไหม
ไม่
ไม่จำเป็นเพราะว่ามีคำว่าหมวกนิรภัยอยู่แล้วนะคะใช่ไหมมอเตอร์ไซค์จำเป็นต้องใช้ไหมคำนี้ไม่เพราะว่าภาษาไทยเรียกว่ารถจักรยานยนต์แม่จะบอกลูกว่าวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกไปนะลูกจำเป็นไหมคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องค่ะคุณแม่ต้องพูดว่าวันนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปอย่าลืมสวมหมวกนิรภัยด้วยนะลูกอย่างนี้คุณแม่ต้องพูดแบบนี้นะคะเรียกว่าไม่จำเป็นนะคะมันเป็นคำที่ ความจริงมันมีหลายคำนะอย่างคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมีคำบัญญัติเยอะแยะเลยนะคะเมื่อก่อนครูจะยกตัวอย่างให้เรียนฟังแต่ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์คือกระด้างพันอย่างเงี้ยซอฟต์แวร์เรียกว่าละมุนพันภาษาไทยบัญญัติเลยนะจอยสติ๊กเรียกว่าแท่งหรรษาอย่างเงี้ยนะคะเราพูดไว้แต่ครูไปเจอมาอีก Windows อ่ะโปรแกรม Windows อ่ะนะคะภาษาไทยเขาก็ไม่ให้ใช้นะเขาให้ใช้คำว่าพหุบัญชร บัญชรแปลว่าหน้าต่างพหุแปลว่าหลายหลายหน้าต่างหน้าต่างหลายอย่าง World Wide Web World Wide Web ที่เราใช้กันค้นหาที่ World Wide Web ใช่ไหมภาษาไทยเรียกว่าเครือข่ายใยพิภพนะคะเป็นคำศัพท์บัญญัตินะคะเห็นไหมมันเป็นอะไรที่คนไทยแบบสุดยอดมากคอมพิวเตอร์ภาษาไทยก็ไม่ให้ใช้นะเพราะมีบัญญัติภาษาไทยคอมพิวเตอร์บัญญัติไว้ว่าคณิตกรถูกต้องค่ะแล้วโน้ตบุ๊กล่ะ โน้ตบุ๊กเขาเรียกว่าอะไร คณิตกรขนาดย่อมเหรอโหไพเราะไปสินะคะเขาบัญญัติว่าคณิตกรวางตักนะคะ คือมันเป็นคอมพิวเตอร์แต่เอามาวางตักได้เรียกว่าคณิตกรวางตักนะคะอันนี้นะคะเขาบัญญัติไปแบบได้ได้เลิศมากเลยนะเออใช่มีพจนานุกรมนะของราชบัณฑิตยสถานนี่แหละเขียนมาเลยเฉพาะคำศัพท์บัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ใหม่ทั้งหมดในหลายอย่างครูไปอ่านแล้วก็เจอหลายอย่างที่รู้สึกว่าเออมันว่างนะนะคะคือเขาว่างมากนะคะคือบางอย่างเราก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมาบัญญัติขนาดนั้นไหมเพราะเอามาใช้แต่เราก็คือบัญญัติไว้แต่เราก็ไม่ได้เอามาใช้อยู่ดีใช่ไหมตู้ เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ยมีใครเรียกคำศัพท์บัญญัติมันไหมตู้สำหรับลูกค้าทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมีไหม ไม่มีใช่ไหมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ทีเนี่ยจะบอกเพื่อนให้จอดอ่ะเดี๋ยวจอดที่ตู้สำหรับลูกค้าทำธุรกรรมทางการเงินทีนี่โอ้โหยาวเลยไปเลยนะคะเบรกไม่ทันแล้วใช่ไหมหลายอย่างเลยมิวสิกวิดีโออย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็บอกว่าวันนี้ เอ็ม วี ออกแล้วนะดู เอ็ม วี นั่นนี่หรือยังอย่างเงี้ยภาษาไทยบัญญัติไปนะ เอ็ม วี คือแถบบันทึกเสียงที่มีผู้แสดงประกอบดูสิ ว่างไหมคิดว่าเขาว่างไหมเขาว่างมากนะนะคะชานมไข่มุกอย่างนี้อันนี้เด็ดสุดเลยชานมไข่มุกเขาบัญญัติเลยว่าชานมใส่สาคูเม็ดใหญ่คือไม่ต้องบัญญัติก็ได้อะถูกไหมทุกวันก็สั่งกินได้บอกชาไข่มุกเขาก็รู้เรื่องเทียบกันถ้าสมมติไปสั่งเขาว่าขอชานมใส่สาคูเม็ดใหญ่ใส่อย่างเงี้ยจะไม่ได้กินซะเปล่าๆนะคะครูว่าใช่ไหมเขาว่างมากนะคะราชบัณฑิตเขามีหน้าที่ในการบัญญัติคำศัพท์เนาะนักเรียนครูบางคนก็พยายามคิดนะพอครูบอกว่า อาหารเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีนะนักเรียนบอกมีสิครูอะไรเงี้ยอ้าวเหรออะไรอ่ะเพราะว่าอะไรผมเคยได้ยินมาอะไรอย่างแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยผมได้ยินมาว่าขนมปังหนีบหมูอย่างนี้ครูบอกอันนี้ราชบัณฑิตยังไม่รองรับเธอน้องนะคะแต่เธอสามารถเสนอคำศัพท์นี้ไปได้นะเผื่อเขาจะบัญญัติเพราะครูว่าเขาว่างอยู่นะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่มีนะไม่มีนะคะคำศัพท์ที่ครูบอกไปจะไม่มีบัญญัติอ่ะต่อไปค่ะบาลีสันสกฤต บาลีสันสกฤตเอาจริงแล้วเนี่ยนะเอางี้เลยถ้าไม่แยกนะบาลีสันสกฤตคือมีตัวการันง่ายๆเลยมีตัวการันบาลีสันสกฤตแน่นอนมีตัวการันแต่ไม่ใช่คำว่า ไม่ใช่คำว่าแบบชั่วเงี้ย มีตัวการันบาลีสันสกฤตอย่างนี้ไม่ใช่นะเราต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคะชัวเนี่ยเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษมีตัวการันค่ะสะกดไม่ตรงมาตรานะคะอันนี้มันจะแยกกันอันนี้เราไปลองไปอ่านดูนะคะแต่ว่าถ้าให้ครูสรุปง่ายๆนะคะสำหรับบาลีสันสกฤตก็คือมีตัวการัน เนาะมีลักษณะนะคะสะกดไม่ตรงมาตรา สะกดไม่ตรงมาตรา นะคะคำที่ใช้พยัญชนะยากๆอ่ะลอจุลาทอนางบนโทสอสาราสบฤษีถอฐานทอผู้เท่า อะไรพวกนี้ คือรวมกันเลยหมายความว่าเป็นหลักการของบาลีสันสกฤตเลยรือรือลือลือถ้ามีพยัญชนะเหล่านี้แสดงว่าใช่แน่นอน
อันนี้รวมกันเลย
รวมกันค่ะคือวิธีการสังเกตรวมกันเลยบาลีสันสกฤตแต่ว่าถามว่าถ้าแยกกันเนี่ยเราไปดูเลยนะคะมันมีลักษณะอยู่อันนี้เราไปอ่านได้แต่ที่ครูต้องการให้เราแบบเอาไปใช้ได้เลยมีตัวการันสะกดไม่ตรงมาตรามีพยัญชนะตัวที่เขียนยากๆเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นบาลีสันสกฤตทั้งนั้น อ่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาทำเลยค่ะข้อนี้ห้าคำก็พอแล้วเออห้าข้อก็พอแล้ว เหลือยี่สิบนาที ไวนะเนี่ย ข้อใดเป็นไทยแท้ทุกคำคะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าวิธีการสังเกตไทยแท้ต้องสะกด
ตรง
ตรงตามมาตรานะคะข้อไหนที่ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลยสะกดไม่ตรงมาตรา
งองู
งองูค่ะคำว่าเลขขอไข่คำว่ารูปเหลือกอไก่กับคอควายคิดว่าน่าจะตอบข้อไหน
กอไก่
ถูกค่ะเพราะว่าง่ายสุดแล้วครูนี่ก็ยังไม่น่าใช่เลยถูกไหมคะเนี่ยมันมาจากคำว่าครุถูกไหมคะน่าจะเป็นบาลีสันสกฤตพ่อแม่หูเห็นไหมคนไทยกับภาษาไทยเหมือนกันสื่อสารง่ายๆไปเขาง่ายๆอะไรก็ได้คือไทยแท้นะคะนี่ก็เป็นคำง่ายๆต่อไปค่ะเดี๋ยวครูเลือกให้ทำดีกว่านี่มันไทยหมดเลย ไทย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  ไทย ข้อแปดค่ะมาดูข้อแปด มันไทยหมดไงข้อแปดค่ะข้อใด เป็นคำบาลีทั้งหมด อ่ะเอาง่ายๆนะเมื่อกี้ครูบอกรวมใช่ไหมถ้าเป็นบาลีนะคะสิ่งที่บาลีห้ามใช้คือสอศาลาสบฤษีอันนี้ไม่ใช่บาลีแน่ๆตัวรึตัวรือตัวลึ ตัวลือ ลอหัน สระไอสระเอาถ้ามีคำเหล่านี้ไม่ใช่บาลีนะคะ ไม่ใช่บาลีเป็นลักษณะของสันสกฤต ข้อไหนที่มีคำเหล่านี้ตัดทิ้งเลย ตัดข้อไหนทิ้งได้บ้างบอกครูสิ กอไก่ตัดทิ้งมีตัวอะไรคะ มีตัวรอรึถูกไหมคะเออ ตัดข้อไหนทิ้งอีก ตัดข้อไหนทิ้งอีก งองูตัดทิ้งค่ะเพราะว่ามีตัวอะไร สอสาราค่ะไม่ใช่แน่นอนในภาษาบาลีไม่มีสอสาราใช้นะใช้แต่สอเสือตัวเดียวสอสารากับสอบฤษีจะใช้ในสันสกฤตขอไข่กับคอควายตอบอะไรดีคะ
ขอไข่
ขอไข่ถูกต้องค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือคอควายเนี่ย ถ้ามีตัวสะกดสองตัวอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะจะไม่ถือว่าเป็นภาษาบาลีนะคะอย่างอันเนี้ยจักระสูตระอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นลักษณะของสันสกฤตเขาเรียกว่าตัวท้ายตัวสะกดมีสองตัวนะคะหรือเป็นตัวสะกดควบกล้ำนั่นเองต่อไปค่ะ ข้อสิบเลยละกันประโยคใดมีสันสกฤตอยู่ด้วยมีสันสกฤตอยู่ด้วย ก็สันสกฤตก็คืออยู่ในวงเล็บเนี่ยที่บาลีห้ามมีอ่ะ ก็คือลักษณะสันสกฤตทั้งนั้นเลย ข้อไหนมีสันสกฤต
เนี่ยเนี่ย
ตอบเลยดี สันสกฤตทุกคำข้อสิบ ข้อสิบ มีสันสกฤตอยู่ด้วย
เออ
ตอบข้ออะไรดีคะ โอ้ข้อนี้ยาก พอไม่ได้มีตามหลักที่ครูบอกไปเลยไหนลอง ไหนลองใช้ความสามารถในการวิเคราะห์เราดูสิ คอควายถูกต้องค่ะคำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะคำว่าอาทิตย์ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะสิบสองค่ะสิบสองเลยนะข้อใดเป็นภาษาจีนทั้งหมด
กอไก่
จีนทั้งหมดเก๋งกงก๊ก ขอไข่ตื้อตุนตุนคอควายอ้างยี่ยี่สิบยี่ปัวงองูเฮงจับกังนั่งโต๊ะ
กอไก่
กอไก่ถูกต้องค่ะขอไข่คำว่าอะไรที่ไม่ได้เป็นจีน
ตูน
ตุนค่ะไม่ใช่ค่ะขอคอควายคำว่าอะไรไม่ใช่
ยี่สิบ
ยี่สิบไม่ใช่ค่ะส่วนงองูคำว่าอะไรไม่ใช่
นั่งโต๊ะ
เออ
จริงเหรอ
จับกัง
คำว่าจับกังค่ะไม่ใช่นะคะจับกังต่อไปค่ะคำว่าโต๊ะเป็นนะโต๊ะเป็นภาษาจีนนะนะคะเก้าอี้ก็ยังเป็นเลยประโยคใดต่อไปนี้ไม่มีเขมรค่ะอยากให้ลองฝึกทุกภาษาเลยข้อใดไม่มีเขมร ข้อใดไม่มีเขมรนักเรียนควรแต่งกายให้ถูกระเบียบก่อนจะทำอะไรต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนตำรวจเห็นสมควรให้รื้อคดีนี้ขึ้นมาสอบสวนใหม่เมื่อวานนี้ฉันฟังเพลงบรรเลงจากวงบางกอกซิมโฟนี ข้อไหนที่ไม่มีภาษาเขมรมีค่ะกอไก่คำว่าอะไรคะ
ระเบียบ
คำว่าระเบียบคำว่าควรเนี่ยเป็นเขมรรอเรือเป็นตัวสะกดก็ขอไข่มีไหม ขอไข่มีไหม คอควายมีไหมคะเขมร
ควรมี
ควรมีค่ะตำรวจก็เป็นเขมรสระอำทั้งหลายส่วนใหญ่เป็นเขมรหมดเลยดำรัสบำเพ็ญ
ขอไข่
กอไก่ก็เป็นเหรอ
คอควายเป็นไหมเป็นเขมรเหลือขอไข่กับงองูข้อไหนไม่มีเขมร
ขอไข
งองู
่
ขอไข่ไม่มีค่ะงองูมีคำว่าอะไรเป็นเขมร
บรรเลง
บรรเลงถูกต้องค่ะบังบัมบันทั้งหลายส่วนใหญ่นะคะถ้าขึ้นต้นมักจะเป็นคำเขมรหมดเลยนะคะ
ไทย
โอเค อันนี้จบนะคะเรื่องของคำ คำ การยืมนะคะอ่ะต่อไปค่ะจะเป็นแบบฝึกหัดรวมหลายๆเรื่องเลยนะคะอยู่ในนี้นะคะ คุณเลือกให้ทำดีกว่าอ่ะอันนี้เลยค่ะ สองข้อใดหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงธรรมอันนี้เรายังไม่เจอราชาศัพท์เนาะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงราชาศัพท์แล้วกันอ่ะตอบก่อนค่ะข้อนี้ข้อใดหมายถึงพระมหากษัตริย์ทรงธรรมหมายถึงอะไรคะทรงธรรม
ขอไข่
ตอบ
ขอข้อสอง
ขอไข่ถูกต้องค่ะฟังเทศนะคะอ่ะเราไปอะไรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระองค์อะไรกับเราควรเติมราชาศัพท์ว่า ต้องใช้คำว่ารับเสด็จถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัดชอยทิ้งสองกับสี่ ข้างหลังเป็นอะไรคะทรงปฏิสันถานหรือมีพระราชปฏิสันถาน
ม
มีพระราชี
มีพระราชปฏิสันถานถูกต้องค่ะโอเคครูไม่รู้ว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับราชาศัพท์เนาะนะคะราชาศัพท์เป็นคำศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ถูกไหมคะ สมเด็จพระเทพถามเราว่ากินข้าวหรือยังตอบพระองค์ท่านว่าไงคะ พูดดีๆก่อนจะโดนปั่นคอนะคะสมเด็จพระเทพถามเราว่ากินข้าวหรือยังตอบเราตอบเราตอบพระองค์ท่านว่าไง เรียบร้อยแล้วไหมคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วไหมคะประหนึ่งจะเป็นผู้หญิงข้างบ้านนะคะ กินแล้วค่ะกินแล้วไหมคะว่าไปใช่ไหมให้อภัยไม่ได้เลยคือตอบว่าเสวยแล้วไหมคะไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถามเราก็ยังถามเราเลยว่ากินข้าวหรือยังถูกไหมใช้คำศัพท์ของเราอ่ะเรากินใช้กับเราอ่ะคำว่ากินก็ต้องใช้คำว่ากินแล้วเพคะรับประทานแล้วเพคะแต่ถ้าเราจะถามพระองค์ท่านว่ากินข้าวหรือยังเราต้องถามว่า เออพระองค์เสวยหรือยังเพคะถูกไหมคะเออไม่ใช่พระองค์เหวยหรือยังเพคะยังไม่ได้นะต้องเต็มนะคะปกติเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เพราะฉะนั้นเราถึงไม่ค่อยเราถึงไม่ค่อยรู้ว่าที่ถูกต้องหรือว่าผิดไปยังไงใช่ไหมหลายคนเวลามีโอกาสได้เจอก็จะต้องแบบต้องเป็นคนที่ถวายงานหรือว่าเป็นอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนิน เสด็จพระราชดำเนินไปถูกไหมคะบางคนมาแนะนำตัวพระองค์ท่านถวายบังคมนะคะของฉันเป็นพระมเหสีของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ยกย่องตัวเองเป็นพระมเหสีน่าน่าจะดูจากหนังช่องเจ็ดนะคะถ้ามีการไหว้แล้วยกแขนขึ้นอย่างนี้ใช่แน่นอนนะคะถ้าดูจากหนังช่องเจ็ดนะคะหลายอย่างที่เขามีเรื่องเล่ากันว่าสมเด็จพระเทพไปตลาดแล้วก็ไปถามซื้อปลาบอกว่าอะไรนะแม่ค้าปลาที่ตัวเท่าไหร่แม่ค้าก็แบบแห่เข้าใจไหมคะมีความแห่สูงเพราะว่าเห็นว่าแบบเป็นเจ้าใหญ่ในโตมาก็ใช้ราชาศัพท์ไปเลยแต่ว่าไม่ได้ใช้ให้ถูกต้องเลยใช่ไหมบอกไปไงคะตัวที่เสด็จไปเสด็จมานี่ตัวละสิบห้าบาทส่วนตัวที่สวรรคตแล้วนี่ตัวละยี่สิบบาทเห็นไหมคะคือความแห่ของจริงนะคะในการใช้ราชาศัพท์ตั้งสติตั้งสติราชาศัพท์ใช้กับพระมหากษัตริย์ไม่ได้ใช้กับใครรวมถึงไม่ต้องใช้กับปลาด้วยนะคะใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันหลายอย่างบางคนสร้างราชาศัพท์ขึ้นมาเองจากความเข้าใจที่อาจจะผิดจะถูกก็ไม่รู้เช่นสมมติมีคนถามว่า อขอช่วยกันถวายพระพรในหลวงหน่อยเนี่ยมีบางคนเคยตอบว่าอะไรนะผมคิดว่าการที่ประชาชนคนไทยเรามีความรักและก็สามัคคีกันแค่นี้ผมก็คิดว่าพระองค์ก็คงจะทรง happy แล้วเนี่ยทรง happy อ่ะนะคะคือการเอาคำว่าทรงมาใส่กับคำอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันเป็นราชาศัพท์แต่ก็อาจจะใช้ได้นะเพราะเป็นคำสมัยใหม่เดี๋ยวเราต้องมาดูหลักการนะคะว่าการใช้ทรงจะใช้ยังไงนะคะเหมือนทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ช่วงหนึ่งพระองค์เปิด ไอ จี เป็นแบบเป็นแบบสาธารณะอ่ะ ครูก็ชอบแอบไปส่องดูเหมือนกันนะคะมีความอยากรู้อยากเห็นแต่หลังๆมาพระองค์เป็น private ละใช่ไหมเราต้องไป add friend พระองค์นะคะแต่ว่าน่าจะแบบ friend พระองค์จะ full เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คงไม่สามารถ add friend ไปได้นะคะแต่เมื่อก่อนเวลาครูดูอ่ะครูจะชอบตลกคอมเมนต์ของคนที่ไปคอมเมนต์พระองค์ท่านเวลาพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปไหนเราจะรู้ว่าพระองค์เปรี้ยวสุดๆถูกไหมคะแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่คนที่ไปเมนต์เนี่ยคือแบบ วันนี้ขนตาพระองค์ทรงฟรุ้งฟริ้งมากเลยคะอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือเอาคำว่าทรงมาใส่กับคำสมัยใหม่อย่างเงี้ย วันนี้ชุดพระองค์ทรงชิคมากเลยคะอย่างนี้นะคะมันตลกกูชอบไปอ่านอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกแบบเออน้องคนไทยอย่างเงี้ยอยากจะแสดงความคิดเห็นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ภาษาแบบไหนนะคะเอาคำว่าทรงมาใส่กับความต้องการของตัวเองก็จบละนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นประเด็นในข้อสอบที่เป็นเรื่องของราชาศัพท์จะออกสองอย่างค่ะหนึ่งจะออกเรื่องของความจำเรื่องกับความหมายของคำศัพท์เลยจำได้ตอบได้จำไม่ได้ตอบไม่ได้นี่พูดเลยเรื่องคำศัพท์ถูกไหมหัวจรดเท้าหัวเรียกพระ เศียรผมเรียกว่าพระเกศาหน้าผากเรียกว่าพระนลาคิ้วเรียกว่าพระ คะ พระ ฮะพระอะไรนะพระอินทร์สอนพระอะไรนะพระขนงคิ้วเรียกว่าขนงตาเรียกว่าพระอะไร พระเนตรใช่ไหมคะจมูกเรียกว่าพระ พระนาสิกถูกต้องค่ะแก้มเรียกว่าพระ พระปรางใช่ไหมปากเรียกว่าพระ พระโอษฐ์ถูกต้องฟันเรียกว่าพระ พระโทนถูกต้องลิ้นเรียกว่าพระ พระสองพยางค์อะไรพระชิวหาถูกต้องเก่งมากเลยลิ้นไก่เรียกว่าพระ ชิวหาไก่นะคะไม่ใช่นะคะไม่มีนี่ครูก็ไม่ทราบลึกไปนะคะเข้าไปในปากเยอะไปแล้วนะคะคอเรียกว่าพระอะไรคอ พระสอหูเรียกว่าพระ พระกันถูกต้องแขนเรียกว่าพระอะไรแขนนี่แบ่งเป็นสามท่อนนะหัวไหล่ถึงข้อศอกเรียกว่าพระอะไรนะ พระพาหาข้อศอกถึงข้อมือเรียกว่าพระกรส่วนมือเรียกว่าพระหานิ้วโป้งเรียกว่าพระนิ้ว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 เรียกว่าพระอะไรพระอะไรที่ชอบแบบตัดนิ้วแล้วก็มาห้อยคอพระ อาพระองคุลีโอ้ท่าเลิศมากพระองคุลีนะคะเลิศมากนะคะ แต่ความจริงมันแบ่งด้วยนะใช่ไหมนิ้วก็แบ่งนิ้วโป้งเป็นอังคุตอย่างเงี้ยนิ้วชี้เป็นดัชนีนิ้วกลางเป็นมัชฌิมาอะไรพวกนี้มันลึกเนาะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะจำได้ตอบได้จำไม่ได้ตอบไม่ได้แต่ที่ไม่ควรพลาดคือ เขาเรียกว่าไงอะ ลำไส้ใหญ่ไม่ใช่นะคะลำไส้ใหญ่นี่ครูก็ไม่ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะคะ อ๋อพระอันตะเอออันนี้ชอบออกข้อสอบเหมือนกันเนาะเคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่ชอบออกข้อสอบอีกกรณีหนึ่งคือเรื่องของการใช้หลักการใช้คำว่าทรงนะคะอ่ะง่ายๆเลยคำว่าทรงค่ะสามารถใช้แบบแบบไหนได้บ้างไม่ใช่ว่าทรงไปใช้ไปใส่อะไรไปเรื่อยไม่ได้นะทรงสามารถตามหลังด้วยคำนามสามัญก็ได้ นะคะทรงตามด้วยคำนามราชาศัพท์ก็ได้ นะคะ ทรงตามด้วยคำกริยาสามัญได้ค่ะอ่ะครูยกตัวอย่างนิดนึงนะคะนามตามด้วยคำสามัญอย่างเช่นคำว่าทรงม้า ทรงช้างอย่างเงี้ยค่ะทรงแล้วตามด้วยม้าม้าเป็นคำนามสามัญใช่ไหมช้างก็เป็นนามสามัญทรงม้าทรงช้างแปลว่าอะไรขี่ม้าขี่ช้างถูกไหมต่อไปนามราชาศัพท์ก็ได้ทรงพระสนับเพลาแปลว่าอะไรพระสนับเพลา แปลว่าอะไรคะกางเกงเพราะฉะนั้นทรงพระสนับเพลาก็แปลว่าสวมกางเกงอย่างเงี้ยค่ะพระสนับเพลาเป็นคำนามแต่เป็นราชาศัพท์ใช้ได้ต่อไปค่ะทรงตามด้วยคำกริยาสามัญทรงวิ่งอย่างเงี้ยก็แปลว่าวิ่งพระองค์ทรงวิ่งพระองค์ทรงถือแบบนี้ก็ได้นะคะแต่สิ่งที่เขาห้ามคือเขาห้ามเอาคำสีแดงหายไปไหนอะเออเขาห้ามเอาคำว่าทรงห้ามนะห้าม ห้ามเอาคำว่าทรงไปบวกด้วยคำที่เป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วเช่นอะไร
ทรงเสด็จ
เสด็จ เสวยทรงเสวยไม่ได้ทรงโปรดไม่ได้แปลว่าชอบอยู่แล้วทรงตรัสไม่ได้แปลว่าพูดอยู่แล้วทรงบรรทมไม่ได้แปลว่านอนอยู่แล้วใช่ไหมทรงประชวรไม่ได้แปลว่ากินเอ่ยแปลว่าป่วยอยู่แล้วนะคะอันนี้คือไม่ได้เลยนะคะเอามาตามหลังไม่ได้นะคะยกเว้นค่ะหนึ่งคำตามได้ยกเว้นคำว่าทรงผนวดค่ะคำนี้ใช้ได้คำเดียว ทรงผนวด เนาะอีกกรณีหนึ่งค่ะคือการใช้คำว่าทรงเป็นกับทรงมี อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อเมื่อกี้ด้วยถ้ามีคำว่าทรงแล้วตามด้วยคำว่าเป็นกับมีด้านหลังด้านหลังจะต้องเป็นคำสามัญธรรมดาเลย แต่ถ้าด้านหน้าไม่มีคำว่าทรงคือมีแต่คำว่าเป็นกับมีเฉยๆด้านหลังต้องเป็นคำราชาศัพท์ค่ะเอาง่ายๆคือเขาจะไม่ใช้ราชาศัพท์ซ้อนกันด้านหน้าถ้ามีทรงอยู่แล้วเป็นราชาศัพท์อยู่แล้วด้านหลังไม่ต้องเป็นคำธรรมดาเลยแต่ถ้าสมมติด้านหน้าไม่มีด้านหลังต้องเป็นราชาศัพท์นะคะอ่ะง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า ทรงมีคำสั่งเห็นไหมด้านหลังเป็นคำสามัญธรรมดาแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เอาคำว่าทรงด้านหน้าก็ต้องบอกว่ามีพระราช ดำรัสสั่งเห็นไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ยด้านหน้าไม่มีคำว่าทรงด้านหลังต้องเป็นราชาศัพท์ นะคะอันนี้คือการใช้คำว่าทรงเป็นทรงมี ทูลเกล้าน้อมเกล้าใช้ยังไง ทูลเกล้ากับน้อมเกล้าใช้ตอนให้ของถูกไหมคะทูลแปลว่ายกขึ้นมาทูลเกล้าใช้กับของที่ เล็ก น้อมเกล้าใช้กับของที่ใหญ่เล็กใหญ่พิจารณาจากอะไรคะ ความเล็กความใหญ่แต่ละคนมาตรฐานไม่เหมือนกันใส่พานได้ เล็กก็ใส่พานได้ทูลเกล้าทูลให้ไปยกให้ไปน้อมเกล้าเนี่ยเราจะใช้กับพวกอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ที่ดินเลยพวกนี้จะใช้คำว่าน้อมเกล้านะคะทูลเกล้าน้อมเกล้าดูตรงนี้เนาะ อ่ะเหมือนกับข้อเมื่อกี้ที่บอกไปต้องใช้คำว่ามีพระราชปฏิสันถานเห็นไหมด้านหน้าไม่มีคำว่าทรงมีแต่คำว่ามีเฉยๆด้านหลังต้องเป็นราชาศัพท์คือคำว่าพระราชปฏิสันถานเห็นไหมคะแต่ข้อกอไก่ที่เราไม่ตอบเพราะว่ามันเป็นคำว่าอะไรคะทรงปฏิสันถานได้ไหมคำว่าปฏิสันถานแปลว่าอะไร แปลว่าทักทายพูดคุยใช่ไหมเป็นกิริยาราชาศัพท์อยู่แล้วถูกไหมคะเอาคำว่าทรงมาใส่ด้านหน้าได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อสามนะคะต่อไปข้อสี่ข้ามไปแล้วกันนะคะต่อไปค่ะ อ่ะข้อห้า ข้อใดควรเปลี่ยนแปลงภาษาที่ใช้เพื่อให้สุภาพขึ้นสุนัขออกลูกเจ็ดตัวโบราณถือว่านกแร้งเป็นลางร้ายผัวฉันหายใครเห็นบ้างขนมทรายเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ถูกค่ะผัวฉันหายใครเห็นบ้างสำหรับบางคนอาจจะมองว่าประโยคนี้เป็นประโยคธรรมดาไม่เห็นหยาบคายเลยเลยนะคะแต่ความจริงแล้วเราควรจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรคะ สามีนะคะไม่ใช่ผัวนะคะข้อหนึ่งสุนัขออกลูกนี่ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้ว
ใช่ถ้าเป็นแบบพวกหมาแมวแล้วพวกนี้จะใช้คำว่าออกลูกเป็นคนเรียกว่าอะไรคะ คลอดลูกใช่ไหมคะถ้าสมมติเป็นสัตว์ใหญ่ช้างม้าวัวควายเรียกว่า
ตก
ตกลูกถูกต้องนะคะใช้คำว่าตกลูกเนาะนะคะต่อไปค่ะขนมทราย ขนมทรายเป็นคำสุภาพความจริงแล้วขนมทรายมันคือขนมอะไรคะ
ขนมขี้หนู
ถูกค่ะขนมขี้หนู อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มันจะชอบออกข้อสอบคู่กับเรื่องของคำราชาศัพท์ก็คือเรื่องของคำสุภาพถูกต้องคำสุภาพบางครั้งเราไม่ได้คิดว่าคำนี้มันไม่สุภาพตรงไหนเลยแต่มันมีคำสุภาพมาอายกตัวอย่างคำว่าผักผักบุ้งอย่างเงี้ยไม่สุภาพ
ผักทอดยอด
ใช่ผักบุ้งคำสุภาพถ้าไปพูดกับพระมหากษัตริย์ต้องพูดว่าผักทอดยอดผักกระเฉดเรียกว่าผัก รู้นอนแสดงว่าเรามีความรู้เรื่องนี้ปลาสลิดเรียกว่าปลา
ใบไม้
ใบไม้นะคะปลาช่อนเรียกว่าปลา ปลาหางถูกต้องเนี่ยขนมขี้หนูเรียกว่าขนมสายมันก็จะไม่พ้นคำพวกนี้หรอกถูกไหมแสดงว่าเราก็รู้คำศัพท์พวกนี้มาเนื่องจากว่าคำเหล่านี้มันมักจะชอบออกข้อสอบใช่ไหม กล้วยบวชชีไม่สุภาพเรียกว่าอะไรนะ
นารีจำ
นารีจำศีลอย่างเงี้ยนะคะคำสุภาพของมัน ถั่วดำต้มกะทิต้มน้ำตาลต้มกะทิอ่ะ
จรกาลงศพ
จรกาลงสงนี่มาจากสำนักพระราชวังนะคะนี่มาเองเลยถือว่าใช้ได้นะคะเป็นคนมีความเชี่ยวชาญกับเรื่องของราชาศัพท์และคำสุภาพจรกาลงสงจรกาหมายถึงอะไรเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องของ
อีเหนา
อีเหนาใช่ไหมเป็นตัวดำๆใช่ไหมเป็นที่มาอีจรกานี่แหละเป็นที่มาของสำนวนที่ว่ารูปชั่วตัว